ทองจะรับไหวหรือไม่ไหวโปรดติดตามตอนต่อไปครับพี่น้อง
เมื่อสิงห์รณกิจวันนี้ยกกองทัพ ในนามซุ้มช่างหลังสิงห์บางพระนอนออก
มา เอาละโว้ยยาวใหญ่ใหญ่แล้วก็ยาวยาวใหญ่ใหญ่แล้วก็ยาวกระจุยกระจายมาเป็นเรื่องการไผ่เที่ยวแรกของการชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระนิธิฐานธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชชังมาลีล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเอาแล้วไว้เจ้าหาเรือมาแล้วในนามเจ้าแม่ประดู่ทองตัวจริงเสียงจริงดูที่ว่าเจ้าสิงห์เลกินสิงห์เลกิน Joe Design จากจังหวัดร้อยเอ็ดดูไม่ออกบอกไม่ถูกเอาไว้รอตะพานเจ้าแม่ประดู่ทองเที่ยวนี้ตกระกำลำบากซะแล้ว
เที่ยวนี้เจ้าแม่ประดูทองจะพายแหลงแสงหนีได้ไม่ได้ล่องน้ำแดงบดไปเลยพี่ตีจี้กอดคอสิงห์รถนกกินมันยมยอไม่ท้องไม่แท้พายแหลงแสงหนีมาพายแหลงแสงหนีมาพายแหลงแสงหนีมาประดูทองบดไปเลยพี่ตีจี้กอดคอกอดคอสิงห์รถนกกินจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่
จะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่สักเท่าไหร่ไม่รู้เมื่อในหนาวสิงห์รณกิจบอกว่าของเสียอ้นจะหมายมั่นปั้นมือภายแหลงแสงหนีรอดปลอดภัยหรือไม่เมื่อเจ้าแม่ประดูทองเริ่มตะเกียกตะกายกระโดดกอดคอหอมแก้มลงเมื่อในหนาวบนละออกคอแล้วก็ไม่ไหววางพายปล่อยให้สิงห์รณกิจหนีเข้า
เส้นชัยโอ้ย
เส้นชัย
ชอบใจไหมคู่นี้ชอบใจไหมชอบใจขอเสียงตบมือหน่อย
โอ้โห สุดยอดครับคู่นี้สุดยอด ครับเรือ
ผลการตัดสินขออนุญาตพี่น้องหน่อไม้ดองครับเป็นทางการ คณะกรรมการ ตัดสินยกธงให้เรือร่องน้ำน้ำเงินครับ คณะกรรมการตัดสินให้เรือร่องน้ำน้ำเงินครับสิงห์รณกิจ Joe Design สิงห์รณกิจ Joe Design ชนะครับเจ้านาย
พนักงาน